มาครับคุณผู้ชมครับหลังจาก EP ที่แล้วเราได้ชมสุดยอดพ่อพันธุ์ครับเจ้าบิ๊กเค ต่อมาก็จะมาชมสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวของ T&P ฟาร์มควายงามเมืองพนัสครับผม เฮียท็อปครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้ชื่ออาเฉินนะครับ
เจ้าอาเฉิน เหล่ากอพันธุกรรมเป็นสายไหนครับ
อาเฉินเป็นลูกของหยกจูเนียร์นะครับของพี่สมเกียรติศรีหาสมบัติฟาร์มนะครับกับแม่เอื้องฟ้านะครับแม่เอื้องฟ้าคือแม่พันหลักที่ฟาร์มนะครับ
ครับผม อ๋อ
ครับผมตัวนี้เกิดจากการผสมจริงนะครับ ที่นำไปผสมจริงเจ้าของเก่านำไปผสมจริงกับหยกจูเนียร์ที่ฟาร์มของพี่สมเกียรตินะครับ แล้วผมได้แบ่งทาง
ครับผม
แม่พันธุ์มา
ครับผม
ตอนช่วงที่อาเฉินยังอยู่ในท้องนะครับแล้วอาเฉินมาเกิดที่คอกครับ
อ๋อ
ครับปัจจุบันอาเฉินอายุ3 ปี กว่าๆครับเพราะว่าเขาเกิดกรกฎามิถุนา สิงหากันยาตุลา3 ปี 4 เดือน
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ก็จะออกในทรงของควายงามเลยนะครับสำหรับตัวนี้
ใช่ครับ อาเฉินจะเป็นแนวโซนควายงามเพราะแม่เขาเป็นลูก สิงโตเพชรอุดรจะออกเป็นแนวแบบว่า
อ๋อ
อ่างๆใหญ่ๆทรงมีเจ้าเนื้อครับ
ครับผม
มาใส่กับหยกจูเนียร์ครับเรื่องของ สรีระเรื่องของ วงเขาเรื่องของหน้าตาก็จะออกไปทางพ่อเขา
อัตลักษณ์ควายไทยครบถ้วนทุกประการหายห่วงเลยครับ
ชัดเจน ใช่ครับตัวนี้อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับนี่คือควายงามตามอุดมทัศนีควายไทย
ครับ
ดูมิติลำตัวดูกระดูกแข้งขาดูหน้าตาแล้ว มีรางวัลในสนามแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ สำหรับผลงานในสนามประกวด มีรางวัลอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่เล็กเฉินก็จะเข้าสนามตั้งแต่อายุประมาณ11 เดือน ที่สนามแรกได้ที่5ครับแล้วเริ่มเข้าสนามมาเรื่อยๆความสูงไม่อายุไม่เกิน140ความสูงไม่เกิน140นะครับ
อ๋อ
อาเฉินก็จะเข้าอยู่ได้แค่ประมาณ2 สนาม แล้วหลังจากนั้นก็เลยหมด ก็จะ ก็ต้องเข้าไปเจอรุ่นพี่ๆแต่ก็ยังถือว่าทำได้ดีในระดับที่ว่าโอเคที่ผมพอใจเนาะเพราะว่าสามารถ
ครับผม ครับผม
เกาะกลุ่มพี่ๆไปได้
อืม
ก็คือบางทีอยู่ใน5อันดับแรกบางทีอยู่ที่6ที่7ซึ่งว่าเปรียบเทียบกับตัวเขาและ
ครับผม
เรื่องของอายุวันนั้นที่ต้องไปเจอกับรุ่นพี่ๆก็ถือว่าพอใจ
ก็ครับครับ
ครับ
ก็เนี่ยครับคุณผู้ชมครับทรงควายงามสายประกวดก็จะออกทรงแบบนี้ครับมิติลำตัว smooth กลมกลืน
ครับ
ตอนนี้อาเฉินมีผลงานออกมาหรือยังครับ
ก็ มีช่วงหนึ่งที่น้องๆในพื้นที่หรือน้องๆที่รู้จักกันนะครับอยากได้ลูกเฉินก็นำแม่ควายมาผสมแล้วก็มีพี่ๆที่ในกลุ่มก็ผสมไปเหมือนกัน ครับผสมไปตอนนี้แล้วในฟาร์มผมก็มีออกมาอยู่หนึ่งแม่เพราะว่าผมก็ผสม
ครับผม อ๋อ
อยากรู้ว่า เขาสามารถจะปรับปรุงหรือแก้ไข สรีระของแม่ควายหรือพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นบ้าง หรือเปล่า
ครับผม
ก็เลยผสมไว้แค่หนึ่งแม่นะครับ ครับ
อ๋อ ก็ด้วยจินตนาการ
ครับ
ก็ทดสอบดู
ทดสอบดูครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรเราได้ดูเป็นตัวอย่างครับผม
ใช่ครับ ครับผมก็เลยทดสอบดูครับว่าสามารถที่ จะ พัฒนา ต่อไปในทิศทางว่าออกไปในแนวงามไหมกระดูกโครงสร้างดีไหมหรือสรีระดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
จะได้ตอบพี่น้องได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับณปัจจุบันนี่มีเปิดผสมจริงไหมครับ
ก็อาเฉินก็เปิดผสมจริงนะครับช่วงนี้ก็
อ๋อ
ช่วงที่ผ่านมาก็ ช่วงที่เนี่ยก่อนที่จะหยุดสนามไปเนี่ยก็เปิดผสมจริงมาเรื่อยๆแต่เนื่องด้วยที่ว่า บางครั้ง ไม่สามารถเปิดได้เต็มตัวเพราะว่าผมยังพาเขา ออกสนามอยู่ด้วย
อ๋อ
เพราะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยออกที แทบจะไปทุกสนามเลย
ครับผม <laughs> จริงๆครับเห็นอาเฉินแทบทุกสนามจริงๆครับฤดูกาลที่แล้ว
ไปหมดแล้วทั้งเชียงใหม่ ทั้งลงใต้ไปสุราษฎร์
โอ้โห
ไปทางโซนอีสานทางมุกดาหารหนองคาย ไปทุกที่เลย
เรียกว่าเหนือใต้ออกตกสุดเขตประเทศไทยก็ไปมาแล้ว
ไปทุกที่ครับพี่ ไปแล้วครับไปสุดแดนมาแล้วครับ
ครับผม
พาเที่ยวเยอะช่วงชุดนั้นแต่หลังจากเนี้ยก็คงจะ มีผสมเรื่องรีดน้ำเชื้อก็เดี๋ยวจะมีน้ำเชื้อที่จะต้องรีดนะครับก็อาจจะออกไปบ้างสลับกันไปกับบิ๊กเคนะครับ
อืม ครับผม
ครับผมหลังจากนี้นะครับ
อันนี้เปิดผสมจริงครั้งละเท่าไหร่ล่ะครับ
ส่วนอาเฉินเนี่ยผมเปิดผสมจริงครั้งละ 3,000 บาท
3,000 บาท
ก็รับประกันให้จนให้ติดไปเลยครับ
ครับผม
กี่ครั้งก็ว่ากันไปครับ
ครับ นี่ครับ 3,000 บาท
แล้วส่วนน้ำเชื้อเนี่ยถ้าจะรีดเนี่ย ถ้ารีดมาแล้วเนี่ยผมก็จะจำหน่ายอยู่ในชุดละ 3,000 บาท
อืมครับผม
3,000 บาทก็12หลอดครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรแบบ
ก็
เข้าถึง
ครับผม
นะครับในเรื่องของในเกณฑ์ของมุมของควายงามแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดี ปรับโครงสร้างอะไรเพิ่มเติมขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วอย่างผลงานที่ออกมานี่เขาจ่ายลูกไปทรงไหนล่ะครับ
ก็จะออกไปในแนว ปรับ สรีระเรื่องของอัตลักษณ์ดีขึ้น
อืมครับผม
ครับผม ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็มีตัวอย่างจากแม่ที่ในฟาร์มที่ได้ผสมไว้หนึ่งข้อนะครับครับ
ครับผม
จะออกเป็นแนวออกแนวควายงามอัตลักษณ์ชัดเจนเนี่ยครับ
ครับพอเรามองด้านข้างนี่โอ้โห smooth จริงๆครับ smooth กลมกลืนมากๆก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของแม่พันธุ์ที่ว่ากระดูกเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถให้กล้ามเนื้อที่เยอะแล้วก็เก็บกระดูกได้ดี
ครับ ครับ
พวกอัตลักษณ์ไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยครับ ก็จะเติมในเรื่องของอัตลักษณ์ของควายไทยได้ดีครับผม
ครับ
นี่ครับ ผลงานของอาเฉินครับผม
ครับ ตัวนี้ผลงานอาเฉินครับ
อายุกี่เดือนครับเนี่ย
5 เดือนครับ
โอ
เพราะว่าเกิดเดือนกรกฎาคม
้ ครับผม
จะใหญ่มา เดี๋ยวผมจะไล่ดูให้รอบครับ
เกิดเดือนกรกฎาก็ได้5 เดือนใช่ไหมครับ
ครับผมเดือนนี้เดือนพฤศจิกาครับ
ครับ
เพราะว่าเกิดปลายเดือนกรกฎา
เนี่ยครับ
ปลายเดือนพฤศจิกาก็จะ6 เดือนเต็มตัวนี้เดือน5 เดือนครับ แต่ตัวเหลืองๆเพราะว่านอนน้ำ เนาะนอนน้ำออกแดงๆอะไรประมาณนี้ครับแต่เรื่องของอย่างที่บอกครับ
อ๋อ ครับผม
ยังเป็นควายหน้าตาหวานๆอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนข้อเล็บขาดีขึ้นครับ
ครับผม
ครับ
ออกทรงควายงามหน้าหวานๆออก
ครับผม
ทรงสายประกวดละครับ <laughs> ตามอัตลักษณ์ของพ่อเลยครับผม โอ้ก็จ่ายลูกหายห่วงเหมือนกันแหละครับตัวนี้ก็
ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับคือ เรื่องของสรีระของแม่ควายเนี่ยไม่ได้ดีมากครับ
ครับผม
เพราะแม่เขา จะเป็น สาย เป็นลูกปังแปดริ้ว
อ๋อแม่สายปังไปเลย
ซึ่งจะมีเรื่องของ ไหล่นิดนึงที่มีอยู่ครับครับ ใหญ่จุง
มาครับเดี๋ยวเราชมแม่ของเขา ลักษณะแม่พันธุ์
ขวางมาขวางมาขวางมา
นี่ครับ แม่พันธุ์แล้วก็จะเห็นแบบกระดูกแบบ
ครับ
โผล่ๆเนาะ
ใช่ครับกระดูกจะโผล่เยอะ
กระดูกโผล่
เรื่องของกระดูกเรื่องของไหล่นะครับ
ๆครับผม
หลักเลยครับ เรื่องของหลังนะครับ
ก็ถือว่าแก้แม่พันธุ์จบครบเลยครับผม
ครับ
ออกมา
ก็ใส่อาเฉินไปเพื่อที่จะลองปรับดูครับ แต่แล้วก็ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นที่พอใจในระดับเหมือน ก็สามารถเก็บกระดูกเก็บอะไรของ แนวทางของแม่พันธุ์ได้นะครับเรื่องของ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของไหล่ก็ดีขึ้น
อืมครับครับ
ไม่ยกมากเข้ากับแม่ครับตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ
อ๋อตัวเมียด้วย
ครับผมตัวเมียครับชื่อน้องวันดีนะครับ
น้องวันดี
ครับผม
หลังนี่ตรงดิ๊กเป็นไม้บรรทัดเลย
ครับ ก็ตรงขึ้นดีขึ้นกว่าสรีระของแม่ครับประมาณนี้ครับ
<laughs> ตรงจริงๆครับหลัง อ๋อเนี่ยครับการเลือกผสมพ่อพันธุ์ครับคือแม่พันธุ์เราขาดจุดไหนเราก็เติมจุดนั้นจุดที่ขาดหายครับผม
ใช่ครับ ก็
ก็ได้ลูกควายออกมาตาม
ด้อยจุดไหนเอาจุดนั้นไปแก้พ่อพันธุ์ดีทุกตัวครับผมก็อยากจะแนะนำกันพ่อพันธุ์ดีทุกตัวนะครับแต่
ครับผม ครับผม
ผมที่มีพ่อแล้วคือทดลองเพื่อที่จะได้เอาไว้ตอบ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรหรือ พี่ๆที่พัฒนา ควายงาม นะครับควายใหญ่นะครับ
ครับผม
ว่าจะสำหรับพ่อนี้มันจ่ายลูกไปยังไง เขาจะได้เห็นในแนวทาง
ครับผม ครับครับ
ผมเก็บรายละเอียดเก็บข้อมูล ต่างๆครับว่าสำหรับอาเฉินเนี่ยลูกมันออกมาแล้วประมาณเกือบ10 ตัว ก็จะออกไปในทิศทางเนี่ยครับสูงๆอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนขนเหลืองๆ
ครับผม
นะครับเรื่องของไหล่ก็เรื่องของไหล่หลังก็ไปในทิศทางที่ดี
ครับผม
สามารถแก้ได้ เก็บทรงได้
ครับ
ครับ
แล้วอย่างแม่พันธุ์ไซส์แบบนี้ลูกประมาณนี้ เฮียท็อปมีราคาในใจไหมครับเนี่ย
จุดนี้เหรอ
<laughs>
<laughs> ก็อันนี้เปิดนะครับเปิดผมก็เปิดผมบอกแล้วผมเปิดให้ผมแม่ที่ข้อเปิดให้เปิดทุกตัว
เปิด ครับผม
นะครับชุดนี้ ผมเปิดไว้31 แล้วกัน
อ๋อ
นะครับ
310,000 บาทครับ
ครับผมแม่ลูกเพราะว่าแม่เนี่ยเพิ่งเป็นสัตว์
ครับผม
ไปผมก็ผสมไปวันนั้นเพิ่งเอาผสมไป
อ๋อ
ผมผสมท้องนี้ผมผสมบิ๊กเค
อ๋อใส่บิ๊กเค
ใช่ครับผมใส่บิ๊กเค เพื่อที่จะเพราะเราเห็นเรื่องของการจ่ายลูกของบิ๊กเคแล้วและเรื่องของรายละเอียดต่างๆแล้วลองใส่บิ๊กเคดูบ้าง
ครับผม ครับครับ
ท้องนี้ครับเท่ากับ ถ้าแบ่งไป ก็ผมเพิ่งผสมไปยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ครับ
แต่ถ้าท้องหรือยังไม่ท้องถ้าท้องก็มันก็เท่าเป็น3หัวใจไปเลย
สามหัวใจ
ใช่ครับ3หัวใจเลยแบ่งกันไปพัฒนานะครับแล้วก็ได้ลูกตัวนี้ตัวเมีย
ครับผม ครับครับ
ครับลูกตัวเมีย
เนี่ยครับด้วยความที่แบบว่าเป็นฟาร์มใหญ่พี่น้องเกษตรกรก็อาจจะไม่กล้าถามนี่บอย ทีซีถามให้เลยครับ <laughs> ถามให้ตรงๆถามแบบบอกราคากันตรงๆนะครับ เนี่ยครับราคาก็ไม่แรงอย่างที่คุณผู้ชมคิดนะครับ
ครับ
ดูเนื้อตัวดูรูปร่างดูกระดูกโครงสร้างครับ
จริ
แม่พันธุ์ก็สายเลือดดี
งๆโทรมาสอบถามได้หมดนะครับแต่
ครับ
มาคุยกันดีกว่าผมอยากให้มาเจอตัวจริงอยากให้ มาเห็น เพราะว่ามิติต่างๆอ่ะมันจะได้ ดูให้ละเอียดมากกว่ามีเวลาดูมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
อยากให้เข้ามาชมที่ฟาร์มนะครับ
ครับผม แล้วผลงานของเจ้าเฉินนี่มีอีกไหมครับ
แต่ข้อผมผสมไว้แค่1แม่แล้วเดี๋ยวผมก็เริ่มผสมไว้อีกประมาณอีก2แม่แต่ผลงาน
ครับผม
หลักๆคือจะเป็นทางของพี่ในกลุ่มที่ผสมไป แล้วก็มีช่วงแรกๆที่ผสมไปประมาณ10ตัว
อ๋อ
รวมตัวนี้เป็น10ตัว
ครับผม อ๋อ
ครับก็เลยว่าเราทดลองแล้วช่วงที่ อาเฉินเดินสนามผมก็ ไม่ได้ผสมเพิ่มเติมครับ
ครับ เดี๋ยวปีหน้านี่ผลงานจะออกมาโอ้หลายตัวเลยครับเนี่ย
ครับ
ผลงานอาเฉิน
ปีหน้าก็เดี๋ยวจะเริ่มที่น้ำเชื้อแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเห็นผลงานละ ในทิศทางที่โอเคละเดี๋ยวทีนี้ก็เราก็จะเริ่มมาใส่เรามีแม่ใหญ่ๆสูงๆทีนี้ผมก็จะ เอาอาเฉินเข้าไปเก็บสรีระหรือไปเพิ่มเติมเหลี่ยมลำตัวอะไรประมาณนี้ครับมิติต่างๆเข้าไป
ครับผม เดี๋ยว EP ถัดไปเราจะให้คุณผู้ชมได้ชม พันธุกรรมในฟาร์มอีกนะครับผม
ครับ
สำหรับ EP นี้ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ